TUTV
เข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการ What's New นะครับกับช่วงเซเลบเซลืมครับโดยพี่สนุกจุกรูครับในช่วงนี้ครับน้องๆจะได้รู้จักกับศิลปินคนดัง หรือว่าเหล่าบรรดาเซเลบที่น้องๆเนี่ยอยากจะรู้จักนะครับ วันนี้ครับเนื่องจากน้องมุตตาของเรานะครับ ติดภารกิจครับต้องไปเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ตึกแพทย์นะครับ วันนี้ครับเรามีคนใหม่ครับมาครับ เป็นพี่สาวของเขาครับ ขอเชิญพบกับน้องมุดดินครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมุดดินค่ะ
วันนี้มุดดินนอกจากมาคนเดียวแล้วเนี่ยยังมีคนหนึ่งครับ คนนี้ก็มาจากละครเรื่องเดียวครับ ดังไหมครับ ดังไม่แพ้กันเลยครับ น้องรัชนกครับ
ตา น้องมาตามหาพี่ตาค่ะ น้องชื่อรัชนกนะคะ
นกนี่นกอะไรครับ
นกกาละเวกไงคะ
หน้าตาเป็นนกแสกมากเลยครับตอนนี้ครับสำหรับช่วงเซเลบเซลืมครับ ในเทปที่แล้วครับ เราไปเจาะลึกกับเวทีเดอะสตาร์มาแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้ครับเรามีอีกเวทีนึงครับ เป็นเวทีนักล่าฝันครับ เป็นรายการเรียลลิตี้ที่ถือได้ว่าเป็นรายการที่ ยอดฮิตมากแล้วก็ผลโหวตเนี่ยสูงมากนะครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจาก2ศิลปินครับ จากเวที Academy Fantasia ครับ น้องเต้และก็น้องเฟรมครับ
วันเดียวที่เลิกกัน
สวัสดีครับสำหรับช่วงเซเลบเซลืมนะครับ เราจะถามคำถามแขกรับเชิญนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติคำถามไหนเนี่ยตลกไปคำถามไหนเนี่ยกะโหลกกะลาหรือบ้าบอไป เราเปิดโอกาสให้แขกรับเชิญนะครับ สามารถตีหัว พวกเราได้นะครับ เพราะนี่คือเซเลบเซลืมถาม
ไม่ดีตีหัว
ตีเลยครับ เออก็อยากทราบว่าทั้งสองครับตอนนี้เรียนคณะอะไรกันอยู่ครับ
ครับผมนะครับโปเต้ก็เรียนอยู่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ครับ
อืม
ครับผมของผมคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมภาคเทปเป้ครับผม
เป็นคณะที่แบบว่าโด่งดังยอดฮิตทั้งสองคณะเลยแต่อยากจะรู้ว่าทำไมถึงไม่เรียนคณะพวกแบบแนวดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นดุริยางค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงๆเลยครับคือคณะดุริยางค์ค่อนข้างใช้ค่าใช้จ่ายสูงครับเราคิดว่าดนตรีเนี่ยเราสามารถฝึกฝนเองได้
อืม
ใช่ครับ
อืม
ของผมนะครับก็เนื่องจาก ดนตรีก็อยู่ในเลือดอยู่แล้วแบบว่า <laughs> แบบว่าเล่นดนตรีแบบ เข้าเลือดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าแบบบ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า ไหนไหนก็เรียนด้านสายวิทย์มาตอนมัธยมครับผมก็อยากแบบสานต่อทางด้านวิชาสายวิทย์คณิตอะไรเงี้ยครับผมก็แบบเพื่อที่แบบ เวลาจบออกมาจะได้ทำได้หลากหลายขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
อืมมันก็เป็นความชอบในส่วนตัวของเราด้วยนะครับเหมือนป๊อปโปป๊อปโป
น้องก็ชอบเหมือนกันค่ะพี่ค่ะ
ตอนนี้
เพลง
อ๋อที่จริงตอนนี้ป๊อปโปเรียนคณะอะไรครับ
สอนวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อเพราะว่าตอนเด็กชอบเล่นพวกอุจจาระอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ แล้วน้องอย่างน้องคุณน้องมุดดินนะครับเรียนคณะอะไรครับอ๋อเรียนตอนนี้เรียนคณะอะไรอยู่ครับ อ๋อชอบอะไรเกี่ยวกับส้วมๆชอบอะไรเกี่ยวกับขยะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ชื่ออะไรนะ
ชอบดนตรีนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เล่นให้น้องฟังประจำ
โอ้ อ่า
ธรณีกันแสง
<laughs> ย้อนกลับไปตอนประกวด Academy ตอน AF8 ดีกว่าทั้งสองคนนี่ใครแบบชักชวนให้เข้ามาสมัครหรือเปล่าครับหรือว่ามาสมัครด้วยตัวเองเลย
ครับ
อ่ะต่อเลยฮะ
ผมนะครับผมมีพี่สาวครับพี่สาวก็รู้ข่าวว่ามีรับสมัครอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนลุ้นให้ไปลุ้นให้ไปตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากไปครับแต่โอเคตัดสินใจไปก็ได้ไปลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อื ม อืม
แต่ที่จริงเขาเล่าให้ผมฟังไม่ได้อย่างนี้นะฮะ
เอ้ย
อะไร
เขาอกหักนะฮะเลยไปเรา
เอ้ย
อ๋อเหรออ๋อ
โอ้ยเรื่อง
อ๋อโปเต้อกหักเหรอครับตอนนั้น
มันยาวครับเรื่องมันยาวแต่ว่า
อ๋อเรื่องมันยาว
ได้ฮะเดี๋ยวให้เฟ่
อ๋อเปลี่ยนเลยครับครับ
เรียนดีกว่าของผมก็ไปตั้งแต่ F7 แล้วครับผมแล้วก็ไม่เข้ารอบครับผมก็เลยแบบเป็น
อืม
แบบแรงผลักดันให้แบบมาใน F8 นะครับเพื่อ
อื
แบบจะได้แบบเฮ้ยจะเข้ารอบไหมในปี8อะไรเงี้ยครับผม
ม อื มเหมือนกับทางคุณน้องรัชนกก็เหมือนกันเคยประกวดใช่ไหมครับ
ประกวดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นธิดาช้างธิดาลองกอง หรือว่าอะไรครับเคยประกวดอะไรบ้างครับ
ก็เยอะอะนะคะ
อื
ก็เยอะอะนะคะ
ม อืมอย่างหรือว่ารายการนี่พวกนี้เขาก็เป็นคนแบบชอบโชว์เสียงกันมาทั้งสองคนเลย
ค่ะใช่
เออ
ค่ะ
แต่ไปไม่ถึง AF เพราะว่าแค่จันพนาวเจ้าพึมพึมก็เออก็ยัง ชุมทางเสียงทองก็ยังเขายังไม่รับเลยอืมใช่ไหมอ๋อน่าสงสารจริงๆเนาะ อ๋อ แต่รู้ว่าทั้งสองเนี่ยเคยผ่านเวทีการประกวดมาหลายต่อหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็บ้างครับ
อย่างเต้เคยประกวดอะไรครับนอกจาก AF ครับ
ก็มี KPN นะครับแล้วก็
อืม
พูดเอ๊ะ
เนี่ยอะไรครับ
พูดได้ไหมแต่พวกแบบพวกดนตรีวงประกวด
ชอบชำนาญเสียงทอง
Hot Wave อะไรอย่างเงี้ยครับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ อย่างเฟรมนะครับเคยประกวด
ของผมของส่วนใหญ่ก็ไป ประกวดที่แบบในพื้นที่นะฮะแบบว่าประกวดวงดนตรีอะไรเงี้ยครับผมก็แบบ
อืม อืม
อ่า
ก็ในแต่ละปีก็จะมีแบบที่ขอนแก่นก็จะมีจัดประกวดดนตรีอะไรต่างๆนานาครับผมผมก็ไปประกวดเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม เอานี่คนขอนแก่นเหรอครับ
อ่า
โอ้ยโอ้ยคนขอนแก่นน่ะโอ้ยคนขอนแก่นนี้หน้าตาดีกันเยอะนะครับ ศิลปินเยอะเออแล้ว ผลงานตอนนี้ครับตอนนี้ทั้งสองคนมีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในโปรเจกต์พิเศษนะครับของ True Fantasia ครับชื่อโปรเจกต์ว่า
อ๋อ
One Way Ticket นะครับนอกจากผมโปเต้แล้วก็เฟรมก็ยังมีเบนจามินแล้วก็น้ำแข็งจาก F7 ด้วยครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็นอกจากโปรเจกต์ก็จะมีซิงเกิลของเราแต่ละคนเป็นซิงเกิลล่าสุด
ใช่ครับ
แล้วก็มีหนังสั้นของโปรเจกต์ด้วยนะครับเราไปถ่ายทำถึงประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ นะ
หามีหนังสั้นด้วย
สามารถดูใน YouTube ก็มีหรือว่าจะติดตามทางช่องพวก True Music อะไรอย่างเงี้ย
True Music
อ๋
ใช่
ครับผม
อครับ ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วเราอยากจะให้ทั้งสองเนี่ย แบบว่าโชว์เสียงให้หน่อยใช่ครับเพราะรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีแบบซิงเกิลคนละซิงเกิลแล้วใช่ป่ะอ่ะแต่
โอ้โห เอาซิงเกิลแรกโปรเจกต์ก่อนเลยดีกว่าครับซิงเกิลแรกโปรเจกต์
อันนี้ มี แต่วันนี้ครับความพิเศษกว่านั้นครับเนื่องจากเราเนี่ย มีทั้งสองคนนะครับมีนางเอกทั้งสองคนเนี่ยซึ่งเป็นนางเอกที่ชื่อดังมากนะครับไม่เราก็เลยจะให้ทั้งสองคนเนี่ยร้องเพลงและให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนางเอก MV ให้จะได้ไหมครับ
อ่าดีเลยครับ
สองคนเลยเหรอ
ทั้งสองคนเลยเดี๋ยวเอาเพลงแรกดีกว่าเพลงแรกเพลงอะไรครับ
วัน
ซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับไม่ฟังไม่ได้แล้วตอนนี้ชื่อเพลงวันเดียวครับผม
ครับ วันเดียว อันนี้วันเดียวก็เน่าแล้วนะครับ เออ
100 วันเลยนะคะ
100 วันเอานี่อยู่มา100 วันแล้ว เออ
โอ้
100 วันอ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเพลงของน้องเฟรมเดี๋ยวให้น้องมุดดินเป็นนางเอกส่วนเพลงอีกเพลงหนึ่งของเต้ชื่อเพลงอะไรนะครับ
On the way กำลังเดินทางมานะความรัก
On the way กำลังเดินทางมานะความรักอันนี้ on the way กำลังเดินทางมานะความตาย
แม่
เดี๋ยวเราจะให้ความตายเดินมานะอ่ะเดี๋ยวเราให้ไปดูพลังเสียงของน้องเฟรมกันครับ
ครับผม วันเดียวที่เลิกกัน ยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้นไป วันเดียวที่เนิ่นนาน ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวนะสังเกตว่าหน้าเฟรมเนี่ยไม่มองเลยเออเออ เออเหมือนเฟรมแบบว่าเออไปเหอะเออ เออนะ เดี๋ยวมาฟัง
อ่ะครับ
ซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งของ เต้โปเต้บ้าง
ครับผม
นางเอก MV พร้อมไหมครับ
พร้อมใช่ไหมครับก็ฉันรู้ ว่าความรักกำลังเดินทางมา เธอ คนที่บนฟ้าคงรอให้ถึงเวลา คนที่รู้ทันทีเมื่อสบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉัน แต่ตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ระหว่างทางมาหากัน โอ้ย ก็หวังว่าเธอจะรีบมา ขอบคุณครับ <laughs>
เปลี่ยนที่นั่งครับเปลี่ยนที่นั่งครับโอ้ยเดี๋ยว <laughs> อยากรู้มากว่าเมื่อกี้
ช้ำแล้ว
น้องรัชนกครับน้องที่บิดไปบิดมานี่คืออะไรครับกลากเกลื่อนคันหรือว่าอะไรครับ อะไร
เมื่อกี้มันนิดนึงค่ะ
อ๋ออ๋อ
ได้โอกาสแล้วก็ขอนิดนึง
อ๋อ เห็นดูรู้สึกว่าเหมือนไม่คันกากก็เป็นฤทธิ์สีดวงมีสองอย่างนี่แหละแหม ฟินเลยทีเดียว อ่ะแล้วสองคนนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยได้ทำกิจกรรมอะไรกันหรือเปล่าครับ
ครับผม อ่า ก่อนที่ไปแข่ง AF นะครับก็จะมีอยู่ชุมนุมดนตรีครับโฟกซองที่อยู่โฟกซองครับใช่ครับก็จะ
อืม อื ม
ออกงานตาม งานต่างๆในมหาลัยครับใช่ครับก็จะมีเรื่อยๆครับ อย่างเป็น
ฝั่งเฟรมนะครับ
ของผมนะครับก็TU Folk Song เหมือนกันครับผม
อ้าวโฟกเหมือนกันเลย
เขา เขาพาผมเข้าไปฮะ
ผมลากเขาไปเอง
อ๋อ
ใช่
ฮะ
อ๋อลากเข้าไป
แล้วก็ นอกจากนั้นก็มีชุมนุมดนตรีที่คณะธรรมศาสตร์ครับผม
อ๋อ
เฮ้ยคณะวิศวกรรมศาสตร์
วิศวะ ใช่
คณะธรรมศาสตร์ เออคณะวิศวกรรมศาสตร์อ๋อ
ฮะ
เออได้ทำกิจกรรมอะไรเพื่อสังคมบ้างไหมครับ
โอ้โหนี่ยากเลยนะ
พอเป็น
เพื่อสังคมเลยครับ
เออ ในแบบหลังจากที่แบบ ประกวดเวที AF อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็
อืม
มันก็มีเรื่อยๆนะครับอย่างจะเป็นเขาเรียกอะไรครับเหมือนช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะมีแบบไปเหมือนเล่เขาเรียกเล่นดนตรีแล้วก็เรี่ยรายเงินอะไรเงี้ยเพื่อจะไปช่วยผู้ประสบภัยในช่วงนั้นนะครับก็จะมีเรื่อยๆแล้วก็จะมีแบบ
อืม
กิจกรรมของ True Vision กิจกรรมของทาง True เครือ True เนี่ยเขาก็จะมี
อืม
ผมอย่างผมก็เคยไปสร้างเขาเรียกอะไรฮะสร้างโรงเรียน
โอ้สร้างโรงเรียน
ให้ที่แม่ฮ่องสอน ใช่ครับเหมือนไปสร้างตึกเรียนให้เขาใช่ครับ
อื ม
ผมก็เนื่องจากปีที่แล้วก็น้ำท่วมใช่ไหมเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วผมก็ได้มีโอกาสแบบไปมอบของแบบของกินของใช้ให้กับผู้ประสบภัยด้วยครับผมแล้วก็นอกจากนั้นก็เคยไป ทาสีโรงเรียนด้วยเพราะว่าแบบน้ำท่วมแล้วแบบผนังลอกอะไรเงี้ยครับผมก็แบบไปทาสีช่วยเขาวาดเป็นรูปต่างๆระบายสีให้น้องครับ
อ่า อ่าเหมือน
แต่ว่าแบบระบายไประบายมารู้สึกว่าแบบมันรกกว่าเดิมเลย <laughs>
เออ เออเออเออ
นกเหมือนกันค่ะนกก็
อะไรครับ น กรัชนกทำไมครับ
ทำตัวเป็นบิ๊กแบ็คค่ะ
อ๋อ
ขวางทางกั้นน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
ท่วมธรรมศาสตร์
อ๋อ
อืม
เลยนะคะ
นี่ไม่ได้บิ๊กแบ็กนี้ลำบากนะครับเนี่ย
อ๋อไม่อ๋อไม่ได้ต้องขอบคุณหนูด้วย
อ๋อต้องขอบคุณหนู
แล้วว่างๆก็ช่วยบริจาคโลงศพให้ทั้งสองคนด้วยนะครับนะครับอืม
มีโอกาสได้ไปสร้างเมนบ้างไหมคะ
<laughs> อ๋อเธอหนูจะได้บ้านใหม่ใช่ไหม
สงสารน้อง
อ๋อ
เคาะหน่อยค่ะ
ไม่ได้เผาสักทีก็
อืม
อ้าว
เป็นอย่างนี้
บอกแล้วว่า100 วันมานานแล้วเนี่ย
โอ้
เออ สุดท้ายแล้วนะครับอยากฝากอะไรกับคนที่ตามล่าหาความฝันเหมือนกับทั้งเต้แล้วก็เฟรมอยากฝากอะไรครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่มีความฝันแล้วก็มีเขาเรียกอะไรครับสิ่งที่ชอบที่อยากจะทำมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันเป็นแรงผลักดันนะครับมันจะมีแรงผลักดันอยู่ที่เราอยากจะทำมันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเราไม่ท้อไว้ก่อนเนี่ยยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องสมหวังครับแล้วก็ตั้งใจทำมันต่อไปสู้ๆครับ
ครับอ่ะเฟรมมาครับ
ครับผมก็ คิดว่าก็แบบเห็นด้วยกับพี่เต้แบบว่าต้องทำมันต้องขยันต้องแบบ ต้องแบบแน่วแน่ที่จะทำอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าผมก็เชื่อว่าแบบเรื่องของโอกาสแบบมัน ก็มีแบบมีบางช่วงมีช่วงของโอกาสแบบว่าที่แบบอาจจะมาหรือไม่มาครับผมแต่ว่าขอให้ความพยายามยังอยู่ทุกอย่างก็จะ แบบถึงจะไม่ได้สมหวังถึงจะแบบอาจจะไม่สมหวังดังที่หวังที่ตั้งใจไว้อะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ใช่
แล้วก็ถ้าเผื่อแบบสมมุติ มีความฝันแบบที่แบบ ยังไม่เกิดยังแบบยังไม่สำเร็จอะไรเงี้ยผมก็แนะนำนะฮะให้ไปบนฮะ
อ๋อให้ไปบน
ไม่ใช่แล้ว
นี่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม เออ
อย่าลืมนะคะทำบุญด้วยบริจาคโลงศพ
ไสยศาสตร์
ครับ
สร้างเมนบ้าง
เออทั้ง
สงสาร
อ๋อทั้งสองคนอ๋อ
นิ่งค่ะเช็คหน้าด้วย
โอ้ย ทั้งสองคนจะเกิดการปะทะกันอีกแล้วนะครับ ในรายการครับอาจจะมีกล้องตามติด 24 ชั่วโมงนะครับแต่ในชีวิตจริงแม้ว่าเราจะไม่มีกล้องตามติดนะครับแต่สิ่งที่ตามติดเราคือผลของการทำดีใช่ไหมครับอย่างนี้นี่จริงๆเขาก็เคยมีกล้องตามติดนะครับตอนช่วงที่ Panda Channel นะครับ นะครับเขาคนนี้แหละครับเนี่ยหน้าตาตาคล้ำนะครับอันนี้คือ
นี่คือผลของการทำดี
นี่ของการทำดีใช่ครับ
ที่ฉันจะไม่ทำดีต่อไปค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณครับเซเลบของเราด้วยนะครับขอบคุณทั้งเต้แล้วก็เฟรมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ในช่วงหน้านะครับกับช่วง PR กะลาเจาะครับเราจะมาดูทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์รุ่นที่69ครับรุ่นล่าสุดครับจะเป็นยังไงช่วงหน้าครับขอบคุณทั้งสองมากเลยนะครับ